อันนี้จะเป็นนะครับคานนะครับบาร์เบลนะครับโอลิมปิกสองนิ้วนะครับ เกรดนะครับ เกรดของเขาคือ CrossFit นะครับ ก็คือเล่นหนักได้นะครับ jerk ได้ deadlift ได้นะครับ แต่ที่เหมาะก็คือต้องมี bubble plate แล้วก็แผ่นยางกันกระแทกนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยที่ขายเซลล์นะครับ เนื่องจากตัวคานนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ แต่ว่าการเก็บรักษาเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันอาจจะโดนความชื้นมาบ้างนะครับ สนิมก็เลยเกาะนะครับ ในส่วนที่เป็นจุดใส่แผ่นนะครับ อยู่นี้นะครับ แต่การใช้งานเนี่ยใช้งานได้ปกติครับ หมุนได้ปกติแล้วนะครับ ตรงนี้ก็หมุนได้ปกติแล้วนะครับ ทีนี้สนิมนี่อาจจะขึ้นบริเวณ พวกรอยบากของมือจับบ้างนะครับ แล้วก็ช่วงใส่แผ่น บ้างนะครับ คะกันไปครับ แต่ละอันมันอาจจะขึ้นไม่เหมือนกันครับ แต่ถามว่าการใช้งานเนี่ยใช้ได้ปกติไหมนะครับ ก็คือใช้เล่นนะครับ ใช้เล่น Deadlift Clean and Jerk ยกอก weight ต่างๆนะครับ ได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะขายตามสภาพนะครับ ลดราคาไปเลยครับผม